สวัสดีแฟนๆมวยช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับวีรศักดิ์เล็กส.พัฒนาชัยวันนี้พามาดูอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนน่าจะอยากดูนะอเล็กครับซึ่งก็เคยไปชกไทยไฟท์มาแล้วส่วนเจ้าเพชรธงชัยก็ตอนนี้ก็ยังมีสัญญากับไทยไฟท์อยู่นะครับ
ยกที่สาม
วันนี้ที่เจอกันครับเป็นศึกพลังใหม่ครับวันพุธเพื่อนๆวันพุธที่6กรกฎาคม2565ครับ นี่เป็นรองคู่เอกนะครับในศึกวันนั้นที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เพชรธงชัยครับเจ้าของดีกรีแชมป์อีซูซุครับเจอกับทางอเล็กครับอเล็กจิตเมืองนนท์หรือว่าเจ้าอเล็กเพชรรุ่งเรืองเดิมครับก็อเล็กนี่ย้ายมาชกเป็นก็เหมือนกับซื้อกันมาเป็นมวยเอกของจิตเมืองนนท์นะครับจะได้มีรายการต่อเนื่องเนาะเพราะว่าทีมงานค่ายมวยเดิมนะครับค่ายเพชรรุ่งเรืองเองตอนนี้ก็เหมือนจะแยกย้ายกัน ไปหลายสาขานะครับก็หลายตัวเลยครับ มาดูครับอเล็กครับวันนี้เจอกับเพชรธงชัยครับรูปร่างโอ้โหได้เสียกันเลยนะเหมือนคู่นี้นะ ฝ่ายแดงเพชรธงชัย TBM ยิมครับเจอกับทางอเล็กจิตเมืองนนท์หรือว่าเจ้าอเล็กซานโดซาร่าครับนักชกจากประเทศอิตาลีนะครับ มาดูจะเป็นอย่างไรครับตอนนี้คือยกที่3ครับอเล็กวงนอกได้นะครับแล้วก็ถ้าบอกว่าเป็นเพลงเข่านี่ก็โอเคเลยนะถือว่าเป็นฝรั่งที่ตีเข่าเจ็บเหมือนกันครับมวยตัวนี้ครับ ไล่แขนปั๊มแขนลุกลัดฟัดมัดตีได้หมดครับสำหรับเจ้าอเล็กครับป้อมหลังของอเล็กก่อนมาเจอไฟนี้นะครับเขาชนะคะแนนพลเอกภูตะลึงคาเฟ่นะครับที่เดอะบาซ่าเธียเตอร์ครับ ส่วนเจ้าเพชรธงชัยครับเพชรธงชัยมีชนะคะแนน สุขสวัสดิ์แสงมรกตนะครับที่นครราชสีมาครับ เพชรธงชัยเป็นประเภทฝีมือนะครับ มาดูเกมครับนี่เป็นยกที่3ครับเพื่อนๆครับ พูดถึงเรื่องของเรทราคานะครับ เรทราคาก่อนชกอยู่แดง 2-1 นะถือว่าราคาตกแพงนะแต่ว่าดูรูปร่างตรงนี้อเล็กก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับมาดูเกมกันไปเรื่อยๆครับ นี่ที่เพื่อนดูอยู่คือยกที่3นะครับ เรทราคาปลายยก3นะครับที่เราดูกันอยู่ก็อยู่แดง 2-1 เหมือนเดิมครับยังไม่ได้พลิกทิ้งห่างไปไหนครับ มาดูครับอเล็กที่มีรายการต่อเนื่องเจอกับเพชรธงชัยแชมป์อิซูซุครับ นักมวยเงินล้านเหมือนกันครับ ขีบคออยู่ครับสำหรับเจ้าเพชรธงชัยถือว่าเป็นเอาตรงๆก็เป็นน้องรักทั้งคู่นะ ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะก็สวัสดีเพชรธงชัยและก็สวัสดีอาเล็กด้วยนะครับ แข้งขวาครับ เตะซ้ายครับ ตีเข่าครับมาแล้วครับเพลงวงในของอเล็กครับ เพชรธงชัยเองก็ได้เหมือนกันครับไม่ต้องห่วงครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ ต้องดูกันไปยาวๆครับถือว่าเป็นหนังชีวิตครับเสียบเข่าขวาครับเพชรธงชัยอเล็กเตะซ้ายเพชรธงชัยพยายามจะเกี่ยวขานี่ครับ เหลี่ยมหล่อๆของเพชรธงชัยครับ เพชรธงชัย TBM ยิมครับเพื่อนๆหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หมดยกครับก่อนนั่นแหละครับยินดีต้อนรับเพื่อนอีกครั้งครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ครับคนละ1ทีครับกดไลค์ทีเดียวพอเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง
ยกที่สี่
YouTube ส.ธนาชัยทำคลิปต่อๆไปครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับตีเข่าครับ ตีคืนกันเอาอเล็กก็โอ้โหอเล็กฟาดแล้วทำไมตัวเองเสียหลักงั้นครับ มาดูครับเตะซ้ายครับเพชรธงชัยอเล็กเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับโดยรูปเกมครับ นี่คือยกที่4นะครับราคา 6-1 ครับอยู่แดง 6-1 ครับตีเข่าขวาครับอเล็กตีขวาครับ อย่ายุบอย่าช็อตนะครับอเล็กนี่ดูยังมีแรงอยู่นะครับแล้วก็รายการต่อเนื่องด้วยช่วงนี้ครับ มาอยู่กับจิตรเมืองนนท์นี่ถือว่าเป็นมวยเอกของจิตรเมืองนนท์แล้วครับณปัจจุบันครับ ส่วนเจ้าเพชรธงชัยเองก็ต้องบอกว่าเป็นมวยแนวหน้าเหมือนกันครับของกลุ่มพลังใหม่ณปัจจุบันครับ ถอยออกมาครับนี่ครับถอยก้าวถอยสวยๆเตะซ้ายครับ ไล่แขน ปลดกันออกไปก่อนครับ เตะขวาครับต่อยขวาอเล็กพยายามเสียบเข่าขวาคืนเพชรธงชัยยับซ้ายยับซ้ายต่อยท้องถอยมาถอยมาเพชรธงชัยถอยมาไอ้น้องเสียบเข่าไปครับอเล็กเดินบวกสิเดินสู้สิลูกอเล็กเดินเข้าไปครับ เตะซ้ายครับอเล็กครับ เพชรธงชัยพยายามเกี่ยวก็เตะซ้ายครับราคา11นะครับอยู่แดง11เลยนะครับนะครับ อยู่แดง11ครับ อยู่แดง11ครับอยู่แดง11ครับ มาดูว่าอเล็กจะแก้เกมอย่างไรครับเชื่อเหลือเกินว่ายกนี้อเล็กต้องเร่งแล้วครับถ้าไม่เร่งนี่จบนะครับผมบอกเลยครับ กดคอกดแขนตีขวาครับอเล็กเพชรรุ่งเรืองเอายังไง เล็กซานโดซาร่าเดินเบียดเข้าไปครับมาครับเพชรธงชัยเตะซ้ายเสียบเข่าขวา อย่างตั้งสู้ยังบู๊อยู่ครับ เตะซ้ายครับเพชรธงชัยครับอเล็กเดินเบียดครับเพชรธงชัยก็มีเข่าดักขวางไว้ครับอเล็กตีซ้ายครับเพชรธงชัยตีขวาครับตีขวาอีกแล้วครับตีขวาคืนครับตีมาตี เอาละครับเริ่มจะเร่งมาเหมือนกันครับสำหรับเจ้าอเล็กครับ เพชรธงชัยมียับซ้ายครับอเล็กเดินครับนี่ครับ เตะขวาครับอเล็กครับเพชรธงชัยเสียบเข่าซ้ายแต่ว่าล้มครับเสียหลักไปนิดหน่อยครับ เสียหลักเสียหล่อเหมือนกันครับ เหลือ 8-1 ครับอยู่แดง 8-1 ครับน้ำเงินดูเดินไม่ยุบนะครับเสียบเข่าครับ เสียบเข่าอีกครับ ราคา 5-1 ครับอยู่แดง 5-1 ครับอยู่แดง 5-1 ครับ มาครับ ดูเดินครับเป็นมวยเดินครับเสมอแดงครับราคาเสมอแดงครับ พยายามเบียดตีครับ เพื่อนๆดูยังไงครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับก็เพื่อนๆแฟนๆช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยนะครับก็ต้องขอบคุณทางแฟนๆช่อง YouTube ด้วยนะครับคิดเห็นยังไงกับมวยคู่นี้นะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับรูปเกมอย่างนี้เป็นอย่างไงครับนี่ครับได้เกี่ยวล้มไปนี่คือยกที่5นะครับ
ยอบที่ห้า
ราคาเสมอนะเพื่อนๆนะราคาเสมอนะ ราคาเสมอครับถือว่าชิงดำครับ เสียบไปครับเสียบเข่าขวา ต่อยหมัดไปครับเพชรธงชัยเสียบซ้ายครับเสียบซ้ายครับเพชรธงชัยครับอเล็กมาเล่นเกมตั้งรับบ้างครับเพชรธงชัยตีขวา ตีขวาอีกเพชรธงชัยอเล็กพยายามจะดันเข่าคืนครับ โอ้แต่ว่าบรรยากาศราคานี่บรรยากาศราคาอยู่น้ำเงินหมดเลยนะครับตอนนี้ครับ 2-1 ครับอยู่น้ำเงิน 2-1 ครับ เพชรธงชัยต่อยหมัดครับ เสียบเข่าครับ เสียบเข่าอีกครับเพชรธงชัยครับอเล็กตีคืนครับเพชรธงชัยนี่มีศอกครับตีขวาครับเพชรธงชัยครับเด้งขึ้นมาเร่งขึ้นมาครับ ต้นยก5ครับ อยู่น้ำเงิน 2-1 ครับ ถอยครับเตะครับโอ้ยแต่ว่าพลาดครับ ยังไงครับ มาเป็นตัวเดินบ้างครับตีครับ หมัดไปครับ เตะขวา โอ้โหบรรยากาศไหลต่อนะครับเพื่อนครับบรรยากาศไหลต่อครับ ว่ากันไปครับราคาส่วนราคาครับเพื่อนๆครับอาวุธส่วนอาวุธครับตามสายตาแล้วเพื่อนๆมองใครชนะครับ เตะขวาไปครับเพชรธงชัยพยายามเร่งขึ้นมาครับ พยายามจะเดินลุกไล่เข้าไปต่อยหมัดครับ เดินเบียดไปอีกครับเพชรธงชัยครับ ยังเบียดยังสู้ยังบู๊อยู่ครับต่อยหมัดไปครับ เล็กนี่มาเล่นเชิงแล้วครับ ยังไงเอ่ยครับโอ้คู่นี้ผมว่ามีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับมีโอกาสได้เจอกันใหม่ครับ ถือว่าไล่กันมาพอสมควรครับในช่วงยก3ยก4ครับ เตะซ้ายครับอเล็กครับ ก็ดูวันนี้ดูอเล็กไม่ยุบเลยนะครับ มาครับ นี่ครับดูต่อยมาถึงตรงนี้ดูตัวใหญ่ขึ้นมาทันทีครับสำหรับอเล็กครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศแล้วครับอีกหนึ่งมุมมองครับจากทางช่องสอยพัฒนาชัยนะครับก็ให้เพื่อนๆได้รับชมครับ
ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสทุกท่านนะครับ
เพชรธงชัย TBM ยิมครับฝ่ายแดงครับเจอกับทางอเล็กจิตเมืองนนท์
สนใจ คู่ที่ 6 ครับคู่รองครับ ระหว่างทางด้านของเพชรธงชัยกับทางด้านของอเล็กครับ
ฝ่ายน้ำเงินครับ เพชรธงชัยนี่พยายามเดินเบียดแล้วนะครับ
ช่วงปลายยก5ครับยกสุดท้าย
ถือว่า
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทางด้านของอเล็กครับ
อย่างนั้นแหละครับราคาแพงครับ อยู่น้ำเงิน31แล้วครับ
เป็นรองมาตลอดครับมาเกมเอาช่วงปลายยกที่4นะครับ
หมดยกครับเพื่อนๆครับโอ้โห
ต่อครับช่วงหมดยกนี้กลับมาอยู่อเล็กประมาณ3-2 เต็มที่ครับ
ก็นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศที่เรานำมาฝากกันครับ
2-1
อีกหนึ่งคู่ที่เพื่อนๆน่าจะต้องได้รับชมได้ดูไปพร้อมกันกับทางทีมงานช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยครับมาวิธีถ่ายไปฝากครับ
กรรมการรวบรวมแล้ว
อย่างไรก็ตามครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันครับ ถ้าใครชอบมวยเราคือเพื่อนกันเราคือพวกกันครับ นี่ครับ อเล็กครับโอ้โหก็พลิกไป 11 นะราคาแพงๆเพชรธงชัยแต่ว่าหลายท่านดูน่าจะอเล็กมันเดินไม่ยุบนะครับอเล็กเดินไม่ยุบครับ เอาละครับเจอกันคลิปต่อไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนครับ